พวกนี้อย่าเพิ่งเอาลงเอาขึ้นไว้ตลอดดูด้วยนะคะ ทุกฐานต้องออกอย่างนี้เข้าอย่างนี้ ขึ้นวิทยาวุธด้วย
ท่านจะสอน
หมู่แรก
ครับลูก
พร้อมที่จะเดินทางไกลแล้วค่ะ
ก็ไปปฏิบัตินะครับตามจุด
เอามือลง ก้าวลงไป สั่ง
ขึ้น
เออเท่านี้นะคะเนี่ยนะตรงสั่ง
วิทยาวุธ
อ้าวเอามือลง ทีนี้ก้าวเฉียงไม่ก้าวตรงนะคะโกตันเขาเนี่ยก้าวเฉียงออกมา 45 องศานะคะก้าวเฉียงออกมา 45 องศานะโอเคนะคะ เพราะว่าคุณกลับเขาอยู่ที่เดิมอ้าว
เก้าลูกเก้า
เก้าลูกมา
ครับ
เออโอ้ยสมเก่าเนี่ยโอ้ยสองเก้า
พออยู่พอกิน
อ่ะ
หมู่ทัศนนารี
พร้อมที่จะเดินทางไกล
พร้อมที่จะเดินทางไกลแล้วค่ะ
เอามือลงแล้วก้าวไปคือเก่าโอ้ยสั่งสั่ง
หมู่ทัศนนารีตรง
โอ้ยบ่ตรงแล้วเรียบอาวุธเออเอาพี่เบาไม่เบาไม่
เรียบอาวุธ
จ้าโอเคนะคะทีนี้
เดินทางแล้ว
กระเป๋าพาสปอร์ตเดินทางมันจะเขียนชื่อหมู่ช้างหมู่อะไรไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นหมู่ของพวกเรา
ไปนู่นถึงทางโค้งก็เลี้ยวขวา
แค่ยืมกระเป๋าเขาใส่
เดินคู่กันเดินคู่กันไป ตามมันเดินคู่กับพี่เขา สามันรุ่นใหญ่นู่นเดินออกหน้า
หมู่ทัศนนารีตรง
วิทยาวุธ
วิทยาวุธ
เอามือลงค่ะยางออกมาก้าวหนึ่งขึ้นวิทยาวุธ
หมู่ทัศนนารีพร้อมที่รับการทดสอบแล้วค่ะ
เอามือลงถอยเข้าไป เอามือขึ้นมาบรรทยาวุธเรียบ
เรียบอาวุธ
ตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพัก
หนูสั่งค่ะ สั่งก่อนลูกหมูแรดตรง
หมูแรดตรง
วิทยาวุธ
วิทยาวุธ
ก้าวเฉียงมาลูกหมูแรดพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
หมูแรดพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
กลับเข้าไปที่เดิมค่ะ ขึ้นวิทยาวุธไว้ สั่งเพี้ยนเรียบอาวุธ
เรียบอาวุธ
เอามือตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพัก
ฐานที่หนึ่งนะคะ เป็นฐานทดสอบเกี่ยวกับกฎและคำปฏิญาณ นี่น้องทำตามค่ะน้องทำตาม ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสามข้าปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ของ ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์
และผู้ทรงต่อผู้มีพระคุณ
ข้อ 3
ลูกเสือมีหน้าที่กระทำ
ตนให้เป็นประโยชน์ผู้อื่น ข้อ 4
ลูกเสือเป็นมิตรของ
ทุกๆคน
และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ
จะไม่ให้ดูท่องได้ไหม อาวุธ
วันทยาวุธ
ท้าวสุร
หมู่ท้าวสุรนารี ขอขอบคุณค่ะ
ยกขึ้นมา อย่าให้มันงอ ตึงๆ เออ เรียบอาวุธ
เรียบอาวุธ
ขวาหัน
ขวาหัน
น้องสั่งอย่าเพิ่งไป น้อง หมู่แรด
หมู่แรดตรง
วันทยาวุธ
วันทยาวุธ
หมู่แรดขอขอบคุณค่ะ
หมู่แรดขอขอบคุณค่ะ
ขวาหัน สั่งแบกอาวุธ
แบกอาวุธ
ไปบ้าน หัวคือว่าใส่ละกำแพง มันห่อนเถอะได้ลูก โอ๊ย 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 ตายอีบอยอีแม่
อ้าว ใบอันนั้นเดียวค่ะ
อย่าลืมนะ เหนียวให้
ใบแผน
พุ่น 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 ใบอยู่นำคุณครูเพิ่น
อ่าน อ่าน ซ้าย ซ้าย
ไปต่อ เฮาไปต่อ
ซ้าย
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่งหมู่นะครับ
เหนื่อยมากค่ะ เกือบหลงทาง
บ่หลงดอก บ่หลงดอก มาพร้อมกับลูกเสือสามัญ
เอารู้ทราบบ่ รู้ทราบบ่ล่ะ นี่หมู่หิมบ่นี่ เอาเขาไปอีก เอาเขาไปอีก เอาไปน้อง ที่ของมันแม่เป็นเอื้อยเขาที่จริงเป็นไอ้น้องอยู่หน้า ผู้น้อยตัวน้องต้องอยู่หน้า ผู้ใหญ่มาอยู่หน้าจังได๋ บ่แม่นเบิ่งหมอลำเด้ เบิ่งหมอลำผู้ใหญ่ไปอยู่หน้าเบิด เด็กน้อยบ่ได้เบิ่ง เอ้า สั่งในหมู่ เป็นหยังบ่รู้เด้ มากันมาฮอดฐานเฮา มีแต่หัวกับหัว
หมู่หยังล่ะลูก หมู่อะไร
หมู่หยัง หมู่หิม
หมู่ศรีสุริโยไทยตรง หมู่ศรีสุริโยไทย
ไม่ต้องบอก สั่งเลย
วันทยาวุธ
วันทยาวุธ
เออ
หมู่ศรีสุริโยไทยพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ครับ
เรียบอาวุธตามระเบียบค่ะ
หมู่หิม
หมู่หมีวิทยาวุธ
โอ้ย วุธเข้ามือไปเดี๋ยว เอาอาวุธเข้าไปใส่กับมือลูก แตะขอที่แรกเด้อ เป็นสละครู ลูกภาษาบ่มีครูลูกเสืออยู่หั่นเนาะ ไชยาบุ ไชยาเกษียณแล้วก็แล้วเลย เออ นี่เด้อ จำไว้เด้อ อันนี้ลูก ยกก้อยเด้อลูก เดี๋ยวพ่อใหญ่สิไปสอนให้ดอกลูกซ่า ที่จะลูกจะหลานมึงบ่เฮ็ดกูสิแส่ตีด่ามึง เอามา เอาขึ้นเหมือนเดิม
หมู่หมีพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ครับ ครับ ก็จะดีแล้ว
เรียบอาวุธ
ตามระเบียบ
ตามระเบียบครับ
หมู่หมีศรีสุริโยไทย ลง โฮมอาวุธ เก็บนี่ล่ะ พลาธิการ คนที่สองพลาธิการ คนที่สองเป็นพลาธิการ เป็นมีหน้าที่เขาใส่เด้พวกนี้ ร่องนี้หมู่ยืนเฉยเด้ แต่เขาบ่สน อันนี้ก็สิอ่านแล้วมันบอก
อ่านแล้วค่ะ ตัวอันนั้น
ให้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกผ่านหมู่บ้านชุมชน ให้ระมัดระวังรังแกสัตว์ อย่ารังแกสัตว์ อย่าทำเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ให้รักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด ประมาณ 700 เมตร ถึงทางแยกเลี้ยวขวาไปพบผู้กำกับ ให้เข้ารายงานตัวทดสอบเงื่อน อ้าว ดึงอาวุธ เก็บอาวุธเหรอ เอาไป เอาไปโฮมเลยสิ มาโฮมเฮ็ดจั่งใดก็ได้โฮม
โฮมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ว่างไว้ลูก
แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมหันใจเพราะ
เงื่อนตะกรุดเบ็ด เงื่อนตะกรุดเบ็ด
เอา ลูซา ลูซา
เบิ่งคุณครูครับ เบิ่งคุณครู
นะลูก จับจังซี่เด้อ เห็นบ่ จับปลาย เบิ่งปลายเขาแน่ เห็นบ่ โอ้ จับคนละข้าง เสร็จแล้วปล่อยมือขวา
ปล่อยมือขวา
ขยับมา หาซ้าย เอาแบบง่ายๆเนี่ยนะ ครับ
ครับ
เฮ็ดผม เฮ็ดผม เฮ็ดผมนี่ นี่
ได้ค่ะ
ม้วนเข้ามาเนี่ย เฮ็ดแบบตุ้มหูเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทำอันที่สองเหมือนเดิม
โอ้ นี่ เป็นยังไงวะ
เสร็จแล้วก็ซ้อนเข้าไปด้านหลัง พับเข้าไปด้านหลัง
เออ
เอาไปทางหลัง เอาขวามือไปทางหลัง มือแหย่เข้าไป มือแหย่ แล้วก็ดึง นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นโน่คุณโรซ่าหรอก เอา
ได้อยู่บ่
แม่นบ่ครูคะ
น้องสิ
เออ หัวกับหาง หัวกับหางไปคนละทิศ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ
นี่
ครับ
ทำยังไงคะเนี่ย
ซ้อนกันครับ ซ้อนกัน
แล้วก็ซ้อนกัน
เออ ซ้อนกันแล้วเอามือสอด ดึง
ไง จำได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย ดึงปลายเชือก เออ เฮ้ย ดึงปลายเชือก ง่ายๆ ง่ายๆ นี่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาย่างเบ็ด พ่อแม่เฮาย่างเบ็ดนี่ เฮ็ดเบ็ดนี่ จับทางนี้แล้วก็พับทางนี้ บิดเข้าไป นั่นแหละ เออ เฮ็ดอีกอันหนึ่ง สอดไปทางหลังมันน่ะ เอาไหม เอาไหม เอาไหม
บ่มีหล่นบ่
เสร็จแล้วเอาทางนี้ มือซ้ายจับไว้ เอาทางนี้ มือซ้ายจับไว้ เอาทางนี้ พับทางนี้
อย่าเบิ่งนะ
สอดเข้าไป นี่ไง ชี้ อ่ะ มา ไป ปลายเชือกมันจะสวนทางกัน มันจะไปคนละทางเลยใช่ไหม เนี่ย เออ ไม่อีกแล้ว โอ้ย คือสิได้ทั้งสกุลเดียวกันเนาะ
เออ แม่นครับ
มาที่นี่ แบบนี้มันเฮ็ดได้เห็นบ่ มันสวมเข้าได้เห็นบ่ ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ใบ เสร็จแล้วสอดกลับเข้ามานี่
เอาใหม่ได้ปะคะ ตะกรุดเบ็ด ตะกรุดเบ็ด
อ่ะ แนม จับปลายเนี่ยให้มันพอดีดึงได้ มันหยดเตเสียอยู่ เอาไว้ ผ่านไป อ้อมมา อ้อมมาขวา ข้ามเส้น อ้อมลง สอดเข้ามา เห็นบ่บัด เอาบ่เป็นแล้วสอด
ฐานเงื่อนนะครับ ฐานเงื่อนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดินทางไกลครับ เดินทางไกลไปฐานต่อไปครับ สวนกันแล้วครับ สวนกันแล้วครับ ลูกเสือชาย
เอา กูก็บ่ได้พ้อ
กันแหละ ไปแม่ แม่งไปได้บุญ
ลูกเสือชาย ลูกเสือชาย ทั้งสามัญแล้วก็สามัญรุ่นใหญ่ครับ ปล่อยมานำกัน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ลูกเสือสามัญยิ้มแน่ ยิ้มแน่ เออ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย โอ้ เนตรนารีตัวนี้หน้าขาวสวยเลย แจ่มครับ แจ่ม บรรยากาศเพิ่นดีดีนะครับนี่ อยู่ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับนี่ สุดยอดครับบรรยากาศ อ่ะ มาอีกแล้วครับ อีกหมู่นี่แหละครับ เข้ามาแล้วสู่ฐานการเรียนรู้ต่อไปครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ฮะ
เหนื่อยมากค่ะ
โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากกับเหนื่อยน้อยไม่เท่ากันหรอก ไม่เหนื่อย
มันมีสี่คน
เฮ้ย มันจะสี่คนได้ยังไง คุณนะ อ่ะ รอลูกเสือสามัญครับ รุ่นน้อง คุณนะครับ กำลังมาอีกครับ สามัญกับสามัญรุ่นใหญ่ครับ มาไล่เลี่ยกัน มาถึงสัมภาษณ์แน่ เมื่อยอยู่บ่ครับ
เมื่อยค่ะ
เมื่อย
จะบ่ไหวแหละ
ฮะ เมื่อยอยู่บ่ลูก เมื่อยบ่
หนูยังเลยแบบขาต่อ
โอ้ย เหนื่อย กำลังเข้าฐาน ต่อไปเป็นฐานปฐมพยาบาลนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลนะครับ
อาวุธ หมู่ศรีสุนทรพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ เรียบอาวุธ
ตาม
หมู่ช้างตรง หมู่ช้างวันทยาวุธ
เอามือลง หมู่ช้างพร้อม
หมู่ช้างพร้อมที่จะรับการทดสอบแล้วค่ะ
เรียบ
หมู่ช้างเรียบอาวุธ
เรียบอาวุธครับ ตามระเบียบพัก สั่งเลยลูก ตามระเบียบพัก
ตามระเบียบ
โอเค พัก ตอนนี้เราพักอยู่ในแถวนะครับ ฐานนี้เป็นฐานที่ 3 ของพวกเราที่มาถึงจุดนี้นะครับ จุดที่ 3 ของการเดินทางไกลนะครับ เป็นไงครับ เดินมามีคนไม่สบายไหมครับ มีสมาชิกมาเพิ่มหรือขาดไหมครับ อันเมื่อกี้ย่างมาครูคือจังเห็นมีผมยาวๆ นำย่างนำก้นผู้หนึ่ง แม่นอยู่บ่
หมู่หนูเองค่ะ
บ่ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หมู่หนูเอง
อ๋อ ครูตาฝาด มึงครูใส่แว่นตา มึงมองไม่เห็น
เขาใส่แว่นตาสีดำ
อ๋อ ครับ ฐานนี้เป็นฐานปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เป็นการทบทวนจากเราเรียนมาแล้วจากโรงเรียนเรานะครับ สมมุติว่า สมมุติ เป็นการสมมุติเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงก็ช่างเนาะ การ เอ้า
ลอยบอก
อันบอกแค่นี้ก็โกรธ เออ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ใจลอย ใจลอยคิดถึงผู้ลางคนนะ ครูเข้าใจพวกเรานะฮะ มาวันนี้เรามาฝึกประสบการณ์ มาเรียนรู้กระบวนการลูกเสือนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนเราจัดให้ก็โอเคแล้ว ถือว่า สมมุติว่าเราอยู่บ้านเราเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เพื่อนมาเล่นบ้านเนี่ย พอดีแม่ซื้อมะม่วงให้ลูกหนึ่ง โอ้ เหิมพอดีเลย มาเสียวมาสู่หมู่กินบัดทีนี้ เอามีดมาปาดไปปาดมาใจลอยเด้อละ คิดฮอดผู้ลางคน มีดบาดมือบัดนี้ เลือดออกบัดนี้ เลือดออกทำไงครับ ห้ามเลือด การห้ามเลือดทำไงครับ ห้ามเลือด ดูดเหรอ สูสูพอดีแหละจะกินซกเล็ก ว่าจะกินซกเล็กวะ อะไรครับ ห้ามเลือดอันดับแรกก็คือ ใช้นิ้วกดแผลไว้ให้ไม่ให้เลือดไหล ให้มันหยุดไหลนะครับหรือล้างแผลด้วยน้ำสะอาดสะอาดนะฮะแล้วก็ใส่ยาทายาผ้าพันแผลนะครับ บางบาดที่นี่สมมติว่าเลือดไหลบ่เศร้าจังเถื่อเฮ็ดจังได เลือดไหลบ่เศร้า เลือดไหลไม่หยุดแล้วก็ควรจะไปหาหมอนะครับ เลือดไหลไม่หยุดอาจจะโดนเส้นเลือดนะครับ ขณะเดียวกันถ้าเผื่อว่าเราเดินทางไกลเนี่ย เดินไปเดินมา ไม่ใช่เดินไปไม่ใช่เดินมา บังเอิญว่าตอมันไม่หลีกเราตอไม้เนี่ยมันไม่หลีกเราย่างไผเพิ่นใจลอยเด้อ เมื่อนี้ละนะ เมื่อนี้ละนะ เตะต่อเนี่ยหัวสักกินลงไปขี้ดินไงง่อง รองเท้าเราขาด เลือดออก ไอ้หัวโปรตีนเราเนาะเลือดออกเลือดไหลเห็นอย่างไรเขาสิห้ามแผลไอ้ห้ามเลือด หายา อะไรตามป่าตามดอนเรามีต้นไม้อะไรครับ ใบเพิร์นแน่นอนที่สุดคือพ่อใบเพิร์นบางท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าใบสาบเสือ บางหมู่บ้านเรียกว่าใบหญ้าบันห้างนะครับทำไงก็เอามากินใช่ไหมครับเอามาให้เพื่อนกินอ้าว กินเนี่ยใครเป็นแผลกินให้ใครแน่บอกยังไง เรามาขยี้ขยี้แล้วก็แปะที่บาดแผลนั้นนะครับ ขณะเดียวกันเราสมมติว่าเรา จะไปชิงช่องเข้าป่าไปบังเอิญกำลังบ่ท่านได้เดินถอดหยังจอย ไปเหยียบหัวงู งูเห่าอย่างดีเลยตัวนั้นงูเห่าตัวผู้อีกต่างหาก
มึงบ่ได้เหี่ยว
งูกัดเราเนี่ย กัดที่ขาเราทำไงครับ งูกัดที่ขา งูพิษงูเห่า วิ่งไปหาเพื่อน อันดับแรกผ้าผูกคอเราอยู่ใกล้ตัวเราที่สุดผ้าผูกคอเราก็มารัดที่ เหนือแผลมาผูกข้อ มันผูกคอโอ้ย มันก็ซีแงแกสิ โอเค แล้วก็รัดที่เหนือแผลนั้นนะครับ รัดไว้ประมาณ 3-5 นาทีก็คลาย ผ้าผูกคอนั้นออก ให้มันผ่อนออกเราอย่าไปรัดตลอด เพราะว่าเลือดมันจะหยุดไหล มันจะก็เส้นเลือดก็จะตายนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องส่งหา หมอนะครับ อย่าจงไว้นะส่งหาหมออ้าวมาถึงตรงนี้ใครจะถาม ไม่มีอยากไป ถามไหมครับ น้องถามไหมครับ เราไปด้วยความรักความสามัคคีด้วยความอดทนนะครับนี่แหละชีวิตการเดินทางไกลเป็นอย่างนี้นะครับโอเค ถ้าไม่ถามนิมนต์เขาหน่อย เชิญ ลาฐาน หมู่
หมู่ศรีสุนทรตรง มัธยาวุธ หมู่ศรีสุนทรขอขอบคุณค่ะ เรียบอา
ขวา
ขวาหัน
แบก
แบกอาวุธ
มาเซ็นก่อน
เดิน ข้าพเจ้าตามมา เอาหนังสือ เอา ยังไม่ได้เซ็นเหรอ เอามาเซ็นเลยลูก เอาเซ็นว่าได้ผ่านจุดนี้
ได้ ได้
จริงจังได้หนิ
เอามา
เยี่ยมเหมือน
ได้ลูก ลืมเซ็นเหรอ
เอาลืมเซ็นมาอ่านก่อน สายที่ 1 นะครับผู้กำกับ
ตัวนี้สายที่ 1
สายที่ 1 อ่ะ โอ้ ลืมเซ็น แต่ฐานอื่นไม่ได้เซ็นเหรอ
อ๋อ ผูกเงี่ยง มันยังไม่ได้เซ็นให้
ต้องกลับไปให้ผู้กำกับเซ็นนะ เดี๋ยวกลับ
คุณครูซื่อสัตย์นะคนนั้นน่ะ คุณครูซื่อสัตย์เพราะว่าเราซื่อกบ เอา เอา
เวลาเรากลับไปโน่น กลับไป
เอาไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปฐานต่อไป ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ เราไปต่อ บ่เมื่อยครับ อีกบ่เมื่อย อีกนิดเดียว
เดิน อ่านคำสั่งแล้วก็เดินไปตามคำสั่งนะลูก อย่าไปแว่
ช่วงนี้ครับ แดดก็ฮ้อนเติบอยู่นะครับนี่ ลูกเสือมาอีกแล้วครับนี่ กำลังสิเข้าฐานอีกนะครับ กำลังสิเข้าฐาน
ยังไหว
ฮะ ยังไหว
ยังไหวครับ
เออ ยังไหว ยังไหว สามัญเป็นไงครับ สามัญยังไหวอยู่บ่ครับ แน่ ยังชูนิ้วสู้อยู่ นายหมู่เป็นไงนายหมู่ สู้บ่สู้ ฮะ สู้อยู่บ่
สู้ครับ
ลูกหมู่นี่ก็สู้อยู่บ่ ไปครับ ไปดู ฐานนี้สิเฮ็ดหยังนะครับนี่ มาดูนะครับ ฐานนี้ว่าจะทำอะไรอยู่ที่พิกัดบ้านล้างนะครับ บ้านล้าง ถือไปนั่ง ถือไปนั่งไป คือสิบ่เห็นล่ะ
ยังไหวครับ
เออ ยังไหวเพิ่นว่า ถึงฐานแล้วครับ ถึงฐานแล้ว เข้าฐานแล้วครับนี่ ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ถือว่า นู่นนะครับ อนุรักษ์ได้ดีนะครับ